ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะไปที่ไหนทั้งในชีวิตจริงหรือในโลกออนไลน์เนี่ยก็จะได้ยินเพลง
아파트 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 어.
ของ Rosé และศิลปินตัวพ่ออย่าง Bruno Mars เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ออกมาแล้วสะเทือนวงการดนตรีเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเป็นการ collab กันระหว่างตัวท็อปของฝั่งเอเชียและฝั่งอเมริกา โดยเพลงนี้เนี่ยมีไว้ความป๊อปร็อกนิดๆ ดนตรีย้อนยุคหน่อยๆ ทำให้นึกถึงร็อกสตาร์สมัยก่อน ตัดความเท่ด้วย เอ็ม วี ที่มีความน่ารักน่ารักกวนๆ และซนๆของทั้งสองคน ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูกลมกล่อมและเข้ากันไปหมดเลยค่ะ ต่อให้ Rosé ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงระดับโลกอย่าง Atlantic Records แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีอยู่เล็กๆ นอกเหนือจากการใช้ภาษาเกาหลีที่สอดแทรกเข้าไปในเพลงแล้ว Rosé เนี่ยก็ได้พูดถึงการละเล่นที่เป็นเหมือน subculture ของเกาหลี อย่างเกม APT อีกด้วย แล้วทุกคนทราบกันไหมคะ ว่าจริงๆแล้วคำว่า APT ที่กำลังติดหูเรากันอยู่ในตอนนี้เนี่ย มันคือเกมวงเหล้าของคนเกาหลี และยังเป็นเกมที่ Rosé เนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยคำว่า APT ก็แปลว่าอพาร์ตเมนต์นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการเล่นเกมนี้ก็ง่ายมากๆ เพียงแค่มีผู้เล่นจำนวนสองคนขึ้นไปก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้ว จากนั้นจะคว่ำมือและย้ายสลับซ้ายขวา พร้อมพูดคำว่า
아파트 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 어.
เมื่อครบจังหวะแล้วให้ทุกคนนำมือมาวางซ้อนกันหรือทับกันตรงกลางวงเป็นชั้นๆเหมือนอพาร์ตเมนต์ จากนั้นเนี่ยจะมีคนกำหนดตัวเลขขึ้นมา ซึ่งการเริ่มนับเลขหนึ่งจะนับเมื่อมือที่อยู่ล่างสุดเลื่อนขึ้นมาทับมือบนสุดและนับต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับสลับต่อมือขึ้นไปเป็นชั้นๆ จนถึงหมายเลขที่กำหนดไว้ หากมือของใครอยู่ในลำดับที่ตรงกับตัวเลขนั้นก็จะต้องเป็นคนดื่มนั่นเองค่ะ อีกทั้งก่อนจะเริ่มเกมจะมี intro ก่อนเข้าเกม อย่างใน เอ็ม วี Rosé จะพูดว่า
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트!
โดยจะเปลี่ยนตามชื่อของคนที่เลือกเกม ซึ่งมีความหมายประมาณว่า เกมแรนดอมที่ Rosé ชอบ คือเกมอะไรนะ เริ่มเกมได้ และจากใน เอ็ม วี นะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ Rosé พูดประโยคนี้เนี่ย จะต่อด้วยคำว่า
아파트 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 어.
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเกมแรนดอมที่ Rosé ชอบคือเกมอาพาถึนั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่าคนเกาหลีเนี่ยเป็นชาติที่จะแอบใส่กิมมิคเล็กๆจากวัฒนธรรมของบ้านเขาเข้ามาในสื่อเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการกิน การละเล่น หรือการแต่งกาย อีกทางวัฒนธรรมการดื่มของบ้านเขาก็ค่อนข้างเปิดกว้าง เหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยคนก็รู้จักโซจูและลองทำโซแม็กที่เป็นการผสมกันระหว่างโซจูกับเบียร์จากการเสพสื่อของเกาหลีไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือรายการวาไรตี้ต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์จนมาถึงทุกๆวันนี้นะคะ ก็มีเกม APT ที่กำลังไวรัลและเริ่มเล่นกันอย่างทั่วโลก และทุกคนล่ะคะได้ลองเล่นกันหรือยัง หากยังแล้วก็รีบชวนเพื่อนๆมาตั้งวงปาร์ตี้กันเลย เดี๋ยวจะตกเทรนนะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย